ทีมชาติอังกฤษโคตรโหดชนะรวดไม่เสียสักประตู หรือว่า ทุกคนคิดว่าทีมชาติอังกฤษดีพอจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกอีกสมัยในรอบ 60 ปีหรือเปล่า หลังทีมชาติอังกฤษเคยเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกมาแล้ว 1 สมัยในยุคของบ๊อบบี้มัวร์ปี 1966 ครบ 60 ปีพอดี เพราะฟุตบอลโลกปีหน้า 2026 ทีมชาติอังกฤษจะเข้าไปท้าชิงถ้วยนี้อีกครั้งในมือของกุนซือชาวเยอรมันคนแรกของทีมชาติอังกฤษ โทมัสทูเคิล แล้วเข้ารอบแบบสง่าผ่าเผย คัดเลือก 8 เกม ชนะทุกเกมไม่เสียสักประตูยิงไปทั้งหมด 22 ประตู จบแชมป์กลุ่ม K แบบลอยลำเหนืออันดับ 2 เป็น 10 แต้มด้วยประตูได้เสียบวก 22 ยิง 22 เสีย 0 และถ้าอังกฤษได้แชมป์ฟุตบอลโลกจริง ๆ นี่คือชายที่จะชูถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลกในรอบ 60 ปี แฮร์รี่เคน กับบทบาทที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมในยุคของโทมัสทูเคิลความเป็นผู้นำและฝีมือของกองหน้ารายนี้ต้องบอกว่าเป็นท็อปๆของโลกในเวลานี้เลย เป็นกองหน้าที่ไม่ได้ทำหน้าที่แค่กองหน้าในการยิงประตู แต่สร้างสรรค์เกมลงถึงลงไปเล่นเกมรับล้วงบอลจากแดนตัวเอง คัดเลือกฟุตบอลโลกโซนยุโรปลงเล่นไปทั้งหมด 8 เกมเต็มทำคะแนนเฉลี่ยไป 8.1 6 ประตูจาก 7 เกมก่อนหน้านี้และเกมล่าสุดทำไปอีก 2 ประตูเท่ากับว่าทำไป 8 ประตูใน 8 เกม โคตรโหด ไหนจะมีผู้เล่นคุณภาพสูงมากๆ แต่เล่นกันได้กลมกล่อมไม่เหมือนยุคที่ผ่านมา และภาพที่ทุกคนเห็นตรงนี้คือ line up จากเกมล่าสุดที่ไม่มีผลอะไรแล้ว นี่คือชุดสำรอง ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามนั้นจริงๆ แฮร์รี่เคนอาจจะเป็นตำนานของทีมชาติอังกฤษคนที่ 2 ต่อจากบ๊อบบี้มัวร์ที่ชูถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลกได้ในรอบ 60 ปี